ยังอยู่ที่ inokashira ครับ ตอนนี้กำลังจะไปเดินตรงสวนที่เป็นดงซากุระครับ แต่ต้องเบียดกับคนหน่อย คนเยอะมาก ซากุระ รื่นเริงดีนะครับ นี่คนต่อคิวไปถีบเรือบนในน้ำกันนะครับ คิวยาวมาก
今1個しか橋渡ってないでしょ。
นี่ต่อแถวอยู่ครับเนี่ย ผมไม่เอาครับขอบาย ซากุระ สเก้
開放的だから何してもいいだろう。
ต้นอะไรไม่รู้ครับ เอานั้นเมาหลับไปแล้ว สวยงามมากครับ เดี๋ยวขอฝ่าฝูงชนออกไปอีกนิดนะครับ